เอากลัว
เออ
นี่คือการเล่นที่ไม่รู้เฮียอะไรเลย เล่นไงวะ ไม่รู้เฮียอะไรเลย
เยโด
ไม่รู้เฮียอะไรเลยเอาจริงเล่นอย่างเงี้ยกูไม่รู้เฮียอะไรเลย
ยิงลงหลุมด้วย
อ๋อเนี่ยลูกดำมันเขตห้ามอยู่
เยโดหมุนหน้าหลุมแล้วก็เข้าหลุมไปฮะที่เรียบร้อย
นี่ไงวะ คือคือการเล่นที่ไม่รู้เฮียอะไรเลย
อย่านะยิงไม่ได้
โอ้โห เบาไป วีนึง
ดีใจด้วยนะคะก็ได้ยิงแล้วสักที
เบาไป เข้าเหรอ เออดีหน่อยที่อัดไม่หลุด เออ เอาไอ้ปื้มเล่นนะ
เออกูเล่น กูยิงลงหลุมไง
อ๋อ
อย่า
อย่าไม่ต้องไม่ต้อง กูหนักกะ
อุ้ย my god
โอ้ยเฮ้ยโอ้
ยิงไม่ลงอ่ะแม่งหมุนหน้าหลุมอ่ะ
เวยเนยไม่ลง แต่กูก็ไม่ลงดีอะ
มึงเล่น ทำไมกูไม่เห็นมึงขยับไม้เลยวะ
เออ ขอให้ลงขอให้ลง เวยเนย แม่งเด้งลูกหนึ่งโง่
อย่าไปติดการบอกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 โอ้ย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 
เออดีไม่ลง เยี่ยมมาก
เฮ้ยหมดลงว่ะ จะเป็นแต่กูโง่กันไปที่ยิงให้มันไม่ลง โอเคลง ไว้แต่กูโง่กันไปเนี่ยแหละห้ามมันไม่ลงอ่ะ เออดี
เดี๋ยวกูเปิดเน็ตกูก่อน จะได้ไปเล่นเบอร์ได้
อ่ะอันนี้ยิงแบบโง่ๆเลยนะโง่ๆเหี้ยเลยนะ โง่เลยนะเอาจริง อันนี้ยิงแบบโง่ๆ
รู้แล้ว
เฮ้ยยิงมันเข้าแล้วแหละแต่ยิงโง่เอง
ก็ยิงให้มันเข้าหน่อยดิน้องชาย
ไข่ดองมึง
เควิน รู้แล้วเก็บของตั้งนานแล้วจ้า เล่นเลยเล่นเลยกูกูกูเปิดเน็ตอยู่
จะมัดจะมวยจะคุยอะไรของมึงเควิน จะซัดหน้ามึงเย็ดมี่ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดีนะลูกสาวไม่
เวสเอ้ย เอาไอ้ปืนกลับแล้วชิบหายแล้ว
ทำไม่ได้
อ่ะรอบนี้ฮะจบไปก็จะหยุดอัดหยุดอัดเลยกัน เฮ้ยเดี๋ยวบอทเล่นวะ อ้าว